วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia
ทุกทีที่ทางชีวิตสับสน จนต้องยอมท้อใจ ปล่อยจุดหมายให้มันเลื่อนลอย ปล่อยชีวิตให้มันไร้ค่าขนาดไหน ช่วงเวลาที่แสนหวาดหวั่น ยังไม่รู้ทำเช่นไร แค่บอกตัวเองให้ลุกพลังใจเพื่อจุดความฝัน ขึ้นมา ท่ามกลางฟ้าที่ไม่มีแสงใดปลุกความหวัง ข้างใน ไม่หวั่นไหวในความอ้างว้างจะมืดมิดเท่าไร ให้เปลวฝันเป็นแสงเรืองรองคอยส่องนำทาง ฉันต้องก้าวต่อไป
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
จ๋า
พ่อทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
อ่านหนังสืออยู่จ้า
เรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
พระมหาชนก
พ่อเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ มานั่งนี่สิ
ณกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะ เมื่อราชาได้สวรรคตลง พระอริฏฐชนกได้ครองราชสมบัติและทรงตั้งพระโปลชนกพระอนุชาเป็นอุปราช ครั้นอยู่มาอมาตย์ผู้ใกล้ชิดได้ยุยงกราบทูลว่า พระอุปราชคิดไม่ซื่อจึงได้จับพระโปลชนกคุมขังเสีย พระโปลชนกทรงตั้งสัตย์อธิษฐานว่าหากพระองค์มิได้คิดทรยศต่อพระเชษฐาขอให้เครื่องจองจำหลุด โซ่ตรวนที่พันธนาการพระองค์จึงได้หลุดออก เมื่อทรงเป็นอิสระพระโปลชนกจึงหลบหนีไปชายแดน และรวบรวมกำลังผู้คน ยกทัพมาตีเมืองมิถิลา ในการศึกครานั้น พระราชาอริฏฐชนกสวรรคตในสนามรบ พระอัครมเหสีที่กำลังทรงพระครรภ์อยู่ จึงรีบเสด็จออกจากนคร และด้วยพระบุญญาบารมีแห่งทารกในครรภ์ ท้าวสักกะเทวราชจึงช่วยเหลือให้เสด็จสู่นครกาละจัมปากะและได้รับอุปการะจากพราหมณ์ จนประสูติพระโอรสนามว่า มหาชนกกุมาร จวบจนมหาชนกกุมารเติบใหญ่และทราบความจริงแห่งกำเนิดแล้ว จึงได้ภาคเพียรเรียนวิชาไตรเพทและศิลปศาสตร์ทั้งปวงจนพระชนได้สิบหกปี จึงคิดอ่านจะแสวงหาทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วยการไปค้าขายอย่างต่างแดน เพื่อหาทุนรอนในการต่อสู้ชิงราชบัลลังก์คืน พระมหาชนกได้จัดหาสินค้าบรรทุกลงเรือพร้อมพวกพาณิชย์เจ็ดร้อยคน โดยมีจุดมุ่งหมายคือ เมืองสุวรรณภูมิ
ได้ยินเสียงลมครวญคราง ฟังสิฟังมันช่างน่าหวาดหวั่น ข้ามองเห็นฟ้าเริ่มมืดมนอนธการ
พายุร้ายพันผ่านมาด้านนี้
จงเตรียมการรับไว้ให้ดี
คลื่นลมร้ายป่านนี้ข้าหวั่นใจ
นาวาจะไม่รอดพ้นพ้นแรงคลื่น
เราคงจะปลืนต่อไปไม่ไหว
คงถึงวันต้องสิ้นชีวาวายปราณมหาชลาลัย ในคราวนี้
โอ้เหล่าปวงเทพเทวดา ช่วยพวกข้าหน่อย ได้ไหม
ข้าทั้งปวงไม่อยากตาย ข้าจะคลุกน้ำตาลกรวดกับเนย และเสวยให้เต็มท้องของข้าไว้ ฉันปรุงผ้าชุบน้ำมันเพื่อให้ลอยในน้ำได้ อีกสัตว์ร้ายไม่กล้าเข้าใกล้คราบน้ำมัน
นั่นผู้ใดใครกันอยู่ตรงนั้น
เรามันนีเมขลา ผู้รักษาและปกป้อง ทั่วพื้นน้ำมหันนกเราปกครอง ผลแห่งความวิริยะของท่านนี้อันตัวข้ามณีเมขลา ขอสรรเสริญท่านด้วยใจศรัทธาแม้เหนื่อยล้าก็ไม่ท้อเพียรต่อไป ท่านถึงพร้อมซึ่งความพยายามว่ายข้ามมหันนภอันกว้างใหญ่ จงบอกมาท่านปรารถนาไปที่ใด
ข้าขอไปยังนคร มิถิลา
พวกเราขอแซ่สองอวยชัย มหาชนกเจ้า ผู้มีบุญญา มีความเพียรเป็นเหมือนธงแห่งธรรมา จงได้เป็นราชาผู้ครองธรรมตนไป
วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia